เอาละค่ะ ตอนนี้พี่ป๋อก็ได้พาน้องๆปั่นจักรยานเข้ามาในหมู่บ้านองอ่างในเกาะเกร็ดกันแล้ว โดยที่แรกที่จะพาน้องๆไปลองทำนั่นก็คือ ข้าวแช่บ้านลุงแดงนั่นเอง จะสนุกและอร่อยขนาดไหน เราตามน้องๆไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปแล้ว เย้
จุดแรกในวันนี้นะครับที่เราเดินทางกันไปทำกิจกรรมก็คือร้านอะไร
ร้านข้าวแช่ลุงแดงครับ
ร้านข้าวแช่ลุงแดงค่ะ
โอ้จำแม่นนะเนี่ยเด็กพวกนี้ ไม่ค่ะ อ๋อ นี่ฮะ
นี่ครับ
ข้าวแช่
บ้านข้าวแช่อยู่ตรงนี้ค่ะ
เป็นข้าวแช่ลุงแดงด้วยเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าปะ
ไปกันค่ะ ข้าวแช่ลุงแดง
เราไปทานข้าวแช่กันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนอกจากว่าเราจะได้ทานข้าวแช่อร่อยๆแล้ว เรายังได้รู้กระบวนการขั้นตอนการผลิตข้าวแช่ด้วยเอาละครับ ตอนนี้ป๋อแล้วก็น้องๆนะครับ มาอยู่ที่ร้านข้าวแช่ลุงแดงครับ ซึ่งอยู่กับเจ้าของร้านสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เนี่ยมีคุณป้านิดนะ คุณป้านิดมาอธิบายวิธีการทำข้าวแช่ให้เราได้ฟังกัน ข้าวแช่นี่ความเป็นมานี่ยังไงครับทำยากไหมยังไงฮะ
อ๋อ ข้าวแช่ก็ ก็ทำยากอยู่นะคะ เพราะว่าของเนี่ยมันจะต้องตระเตรียมนาน
ครับ
ค่ะ กว่าจะทำได้ยิ่งกะปิปลาน่ะค่ะ โอ้โฮ ใช้เวลา
เป็นของโบราณโบราณเลย
มาก ค่ะ เป็นของโบร่ำโบราณเลยค่ะ เป็นอาหารพื้นบ้าน
เออ ฮะ
ของคนมอญ
ครับ
ที่เกาะเกร็ดนี้
คุณป้านิดบอกว่าอะไร เขาทำช่วงไหนจำได้ไหม
เขาทำช่วงสงกรานต์ค่ะ
อ่าทำช่วงสงกรานต์เพราะว่าอากาศร้อน
ปู่ย่าตายายเขาจะทำบุญข้าวแช่กัน
อ๋อ
ป้าเกิดมาป้าก็เจอ
ค่ะ
วิธีการทำของเขาเนี่ยโอ้โหยุ่งยากวุ่นวายพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าข้าวเป็นสีอะไร
สีน้ำเงินสีฟ้าฟ้าค่ะ
สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินมาจาก
อัญชันค่ะ
ชันครับ
อัญชันถูกต้อง เพราะว่าเขาเอ่อหุงข้าวด้วยน้ำอัญชันใช่ไหมข้าวก็เลยออกมาเป็นสีน้ำเงิน มีกับนะครับที่ทานกับข้าวแช่นะเฟยจำได้ไหมมีอะไรบ้าง
มีปลากวนค่ะ
อ่า
มีกะปิค่ะ
โอ้
มีหัวไชเท้าค่ะ
สุดยอด
แล้วก็มีหมูฝอยค่ะ
อ่าซึ่งเขามีวิธีการรับประทานอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
ค่ะ
ยามินเขาทานยังไงครับ
ทานข้าวก่อน แล้วก็เอากับข้าวตักไปครับ หรือไม่ก็เอากับข้าวก่อนแล้วก็กินข้าวก็ได้ครับ
อ๋อทานข้าวแช่ตาม
ใช่ครับ
เนาะคุณป้าบอกว่าเทคนิคง่ายๆก็คืออย่านำกับกับข้าวแช่เนี่ยเออมาผสมกัน
เข้าไปในข้าวมาใส่กัน
ใช่ครับ
เนาะไม่งั้นจะทานแล้วไม่อร่อย
ค่ะน้ำจะเปลี่ยนสีค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับใครที่มาเกาะเกร็ดก็อย่าลืมแวะไปร้านข้าวแช่ลุงแดงนะครับนอกจากข้าวแช่แล้วนะฮะร้านแกก็ยังมีอาหารประเภทอื่นๆอีกเยอะนะไม่ใช่เฉพาะข้าวแช่อย่างเดียว
ค่ะ
เอออร่อยอร่อยทั้งนั้นแหละครับยังไงแวะไปแล้วกัน พี่ป๋อมาหลายครั้งแล้วมาร้านนี้ไม่ผิดหวังคุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ร้านลุงปุ่นแฟนฉันขนมโบราณย้อนยุคเป็นของฝากเกราะเกร็ด
สวัสดีค่ะคุณลุง
อ่าเห็นไหมคุณลุงมีอะไรขายบ้างครับ
อ่า อยากรู้ไหมคุณลุงมีอะไรบ้าง
มีอะไรครับ
มีหมากฝรั่งมะนาวดองไข่นกกระทาสมอบวยจินจากินจ้อมะนาวดองชื่อบอลบวยจีรสเกมประเด็นงูตุ๊กตาบาร์บี้ท็อฟฟี่วลาหนมใบหนมโตตุ๊บตับ
โอ้โห
อ่าถ้ามาร้านลุงปุ่นถ้าไม่ถึงร้านลุงปุ่นจะไม่ถึงเกาะเกร็ดจะได้แค่ครึ่งเกาะ
ฮะ ยามิ้นเมื่อกี้คุณลุงเขาขายอะไรบ้าง
ไม่รู้ครับ
จุดที่สองนะครับแล้วก็ปั่นจักรยานไปอีกถูกไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
เราไปต่อกันที่ไหนเอ่ย
ทำลูกชุบเหรอคะ
ถูกต้องอ่าไปทำลูกชุบนะครับที่บ้านพี่อิ๋วอ่าแต่ฝากถึงพี่อิ๋วนิดนึงย้ายบ้านมาอยู่ต้นต้นซอยหน่อย
พี่อิ๋ว
<laughs> มาอยู่แถวท่าเรือแล้วเราเข้าไปลึกเหลือเกินนะฮะถ้าเกิดว่าไม่ได้ปั่นจักรยานไปนะครับรับรองว่าเป็นไงเดี้ยงไหม
ค่ะ เดี้ยงค่ะ
ไม่ใช่เด้อย่างเดียวครับละลายเลยครับ
เออ ละลายเลยเพราะว่าร้อนด้วย
ล้มละลาย
แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ไกลด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าวันนี้เราก็ไปถึงจนได้นะครับไปถึงก็เตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยนะครับพี่
ค่ะ
ครับ
อิ๋วเขาก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้
ค่ะ
ครับ
และตอนนี้นะครับป๋อก็มาอยู่ที่บ้านที่ทำลูกชุบแล้วนะครับซึ่งกว่าจะเดินมาถึงบ้านหลังนี้นะครับหน้าป๋อก็มันเป็นลูกชุบเลยทีเดียวฮะตอนนี้อยู่กับพี่อิ๋วเจ้าของบ้านนะครับเป็นคุณพี่ที่ทำลูกชุบแล้วก็จะมาสอนเราในวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องๆพร้อมทำลูกชุบไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พี่อิ๋วเขาก็
ครับ
ค่ะ
เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้ตอนที่เราเริ่มทำลูกชุบนะครับเราได้รู้อย่างแรกเลยก็คือส่วนผสมหลักของลูกชุบคืออะไร
กะทิ
ไม่ใช่
ถั่วเหลืองค่ะ
ถั่วเหลืองถูกต้องเขาเอาถั่วเหลืองเนี่ยไปบดรวมกับส่วนผสมอื่นๆ
ค่ะ
นะครับซึ่งพี่ป๋อก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าส่วนผสมหลักคือถั่วเหลืองนะครับเราจะเห็นเป็นคล้ายๆกับแป้ง
ก้อนกลมๆสีเหลืองๆของหนูเป็นดาวค่ะ
ก้อนกลมๆใช่ไหมตอนแรกคือเบสิกขั้นแรกเลยคือต้องปั้นให้เป็นก้อนกลมก่อน
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าให้เป็นกลมๆก่อนถูกไหม
ค่ะ
พอเป็นกลมๆปั๊บเนี่ยเราถึงจะขึ้นเป็นรูปอื่น
ใช่ครับ
โดยมีอุปกรณ์ในการช่วยปั้นเช่นตะเกียบ
ครับ
ค่ะ
อ่าที่พี่เขาเตรียมไว้
ค่ะ
ไม้อ่าไม้อะไร ไม้ไม้เสียบลูกชิ้น วันนี้ขอบคุณพี่อิ๋วมากนะครับขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ับ แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับไปเลย
โอ้โห น้องๆ ดูท่าทางจะสนุกและภูมิใจกับผลงานของตัวเองกันมากๆเลยนะคะ ได้ลองชิมทั้งข้าวแช่ร้านลุงแดง แถมยังได้ไปเรียนรู้วิธีการทำลูกชุบอีกด้วย งานนี้เรียกได้ว่าอิ่มทั้งข้าวและขนม คุ้มค่ากับการเดินทางเข้ามาในหมู่บ้านมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ความสนุกในเกาะเกร็ดยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ช่วงหน้ายังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่รอให้น้องๆเข้าไปลองทำกันอีก ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไร ติดตามกันในช่วงหน้านะคะ